สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nay Armando วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับของดีจากธรรมชาติที่สามารถแก้คุณไสยแก้สิ่งร้ายให้กลายเป็นดีและเรากำลังพูดถึงเบี้ยแก้ครับ เบี้ยแก้เป็นเครื่องรางอันทรงคุณค่ามาแต่โบราณกาลโดยทำจากหอยเบี้ยซึ่งภายในนั้นจะบรรจุปลอดเอาไว้ด้วยมีพุทธคุณคือสามารถแก้สิ่งร้ายให้กลายเป็นดีแก้เสนียดจันไรแก้คุณไสยคุณผีคุณคนแก้ยาสั่งยาเบื่อยาเมาและสามารถแก้พิษสัตว์ร้ายทั้งหลายได้นอกจากนั้นยังมีสรรพคุณในด้านความคงกระพันสามารถป้องกันศาสตราวุธได้หลายชนิดและยังมีความโดดเด่นในเรื่องของความแคล้วคลาดไม่ว่าจะเป็นการป้องกันทางด้านอุบัติเหตุป้องกันภูตผีปีศาจหรือวิญญาณร้ายไม่ให้มาหลอกหลอนและผู้ที่บูชาจะปลอดภัยจากอันตรายทุกอย่างทุกประการโบราณกล่าวไว้ว่าปลอดนั้นเป็นสิ่งที่มีชีวิตจิตใจมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นรองเพียงแค่เหล็กไหลเท่านั้นไม่จำเป็นจะต้องผ่านการปลุกเสกหรือพิธีกรรมใดๆซึ่งเป็นธาตุที่มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวอยู่แล้วเป็นที่เกรงกลัวของภูตผีและเมื่อนำหอยเบี้ยแก้ปลอดชันโรงใต้ดินตะกั่วน้ำรักสีดำมารวมกันแล้วก็จะทำให้เกิดความขลังขึ้นเป็นเท่าตัวกล่าวกันว่าเบี้ยแก้นั้นเป็นของขลังที่ไม่มีวันเสื่อมปกติของขลังทั่วไปมักจะมีข้อห้ามที่คอยกำหนดไว้หากใครไม่สามารถปฏิบัติตามได้จะทำให้ความขลังนั้นลดลงแต่ไม่ใช่สำหรับเบี้ยแก้เพราะของขลังชนิดนี้ไม่มีข้อห้ามใดๆเบี้ยแก้เปรียบเสมือนทองคำไม่ว่าจะอยู่ในสถานที่ไหนก็จะเป็นทองคำอยู่ดีสรุปได้ว่าเบี้ยแก้มีคุณครอบจักรวาลคือดีทางป้องกันคงกระพันกันได้สารพัดเป็นเสน่ห์เมตตามหานิยมและเสริมในด้านโชคลาภอีกต่างหากควรจะรีบหาเบี้ยแก้มาพกติดตัวเอาไว้เพื่อเป็นที่เสริมสิริมงคลให้กับตัวท่านเองครับซึ่งเบี้ยแก้ของร้านเรานั้นถูกปลุกเสกโดยหลวงพ่อเจ้าพระคุณสุธรรมยานทองกัมมโลเจ้าอาวาสวัดเจดีย์คีรีวิหารอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์และเกจิอาจารย์หลวงตาน้อยวัดโคกสลุดอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกครับซึ่งถ้าหากว่าใครสนใจสามารถที่จะเข้ามาอ่านรายละเอียดและดูรูปภาพเพิ่มเติมได้จากลิงก์ที่ผมได้แนบไว้ใต้คลิปนะครับและก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดสั่นกระดิ่งเพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ